และแล้วก็มาถึงซีนเด็ดที่ต้องทำให้แฟนละครกระสือลำซิ่งทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปดต้องลุ้นกันจนตัวโก่งเมื่ออยู่ๆนางเอกสาวเชียร์-ฑิฆัมพรและผู้จัดการสายมูอย่างโฟกัสจิรกุลดันมีเหตุให้ต้องไปเจอกับกระสือคู่แค้นอย่างแอ๊วอัมพาที่รอวันที่จะหาทายาทมาสืบทอด งานนี้มีหรือแม่แอ๊วจะปล่อยผ่านเพราะโอกาสในการแก้แค้นและปลดปล่อยความเป็นกระสือมาถึงแล้วแต่จะมาด้วยแผนการไหนบอกเลยว่าซีนนี้ทั้งลุ้นทั้งฮาทั้งสยองจะเป็นอย่างไรไปดูกัน โดยเป็นฉากที่เปรี้ยวโฟกัสจิรกุลกำลังขับรถพานินะเชียร์-ฑิฆัมพรไปที่แห่งหนึ่งแต่รถดันน้ำมันหมดทั้งคู่เดินไปเจอกระท่อมแห่งหนึ่งกำลังจะขอความช่วยเหลือเพราะเวลานั้นตกดึกมากแล้ว และทั้งคู่ก็ได้พบกับยายจันแอ๊วอัมพา ยายจันถึงกับผงะเพราะคนที่เธอตามหามานานได้ปรากฏอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว ยายจันคิดว่านีนะคือคนในอดีตเธอทำให้ยายจันต้องทุกข์และกลายเป็นกระสือที่ทรมานจนถึงตอนนี้ ยายจันคิดที่จะแก้แค้นด้วยการส่งต่อทายาทความเป็นกระสือให้นี่นะบอกเลยว่าซีนนี้ใครไม่ได้ชมถือว่าพลาดอย่างแรงเพราะนอกจากจะได้เห็นถึงความหลอนของการถอดหัวกระสือแล้วซีนนี้ทุกคนยังได้ลุ้นว่าท้ายที่สุดแล้วเชียร์จะโดนสืบทอดต่อทายาทหรือไม่ โดยเบื้องหลังซีนนี้เป็นอีกซีนที่มีความยากเพราะเป็นเรื่องราวของ ซี จี เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นนักแสดงทุกคนต้องเป๊ะบทและเป๊ะตำแหน่งในการถ่ายทำเป็นอย่างมากเพราะต้องใช้เทคนิคในการถ่ายโดยการล็อกเฟรมภาพเข้ามาเกี่ยว ด้านนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างแม่แอ๊วเองต้องใช้พลังเยอะมากในการถ่ายทอด inner การกลายร่างเป็นกระสือและต้องมาสู้ยื้อยุดฉุดกระชากกับสาวเชียร์เพื่อที่ต้องการสืบทอดทายาทให้ได้ เรียกว่าระทึกตื่นเต้นทุกวินาทีเพราะสาวเชียร์ก็ไม่มีทางที่จะยอมง่ายๆเหมือนกัน งานนี้ต้องมาลุ้นกันว่านินะจะพลาดท่าเสียทีให้กับยายจันสืบทอดเป็นกระสือสำเร็จหรือไม่ แล้วเธอจะรอดผ่านสถานการณ์ชวนขนหัวลุกที่ชี้ชะตาชีวิตนี้ไปได้อย่างไร ติดตามชมฉากนี้ได้ในละครกระสือลำซิ่งออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกา ทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปด กดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ห้ามพลาดเด็ดขาด